สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบาย เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ตอนนี้ก็กินเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้ เพอก๋วยเตี๋ยวเนาะ กินเรียบร้อยน้องสลายยังเพิ่นยังเข้าห้องน้ำ มากันสี่ห้าคนพี่น้อง
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> มาสนีเห็นลากสามเลยพี่น้องเอ้ยลากน้องน้องบิวเนาะแล้วก็น้องลิงพากันมา หาคนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ ว่าสิ ซื้อเขาไปพากัน มาต้นกล้าเนาะสั่งเขาดิแล้วก็ได้สิพาเขาเป่าตายกับอ้ายแล้วก็แม่พอเลยเนาะ เมื่อนี้ก็ได้มาอีกเลยจักมือได้แล้วพี่น้องสิได้มาอีกพี่น้องเอ้ย
อันนี้ผู้ใจดีก็คือจะมา
จักยามใดเนาะถ้ามีผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นช่วยเหลืออีกเฮาก็สิได้มาอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาคือเก่าตามเก่าตามเคยเนาะ แต่ถ้ายังบ่มีก็พุ่นแหละ หลายมื้อเติบเลยพี่น้องจังสิมาอัปเดตเฮือนซ่านเพิ่นให้เบิ่ง แล้วก็มาหายายอีกเนาะ เพื่อพี่น้องคิดฮอดยายคิดฮอดอันน้องบิว ก็สิได้มาอีกคือเก่า ทางมาก็ลำบากคือเฮาเว้าแหละพี่น้องเอ้ย รถก็สิเพคนก็สิตาย <laughs> โอ้ยเพื่อเมื่อเดือนน่ะเจ็บเบิดแอวนี่พี่น้องเอ้ย นอนยามกลางคืนซำสมาตาย โพดโพ แม่ปุ้งก็มาน้ำยันแม่ปุ้งคลอดก่อนกำหนดก็พอแห้งเนี่ยนี่
สบายดีป่ะลุง
ตอนนี้ยังรอข้าวพี่น้องแต่ว่ากินพากันกินแล้วแล้วเพิ่นบ่กินข้าวพี่น้อง แรกๆเพิ่นก็บ่เคยเข้ามาเนาะเพิ่นว่าสิถามว่ากินข้าวหรือสิกินเตี๋ยวกินเพอ เพิ่นบอกว่ากินแต่น้ำว่าซั่น
เพิ่นบ่เคย
เพิ่นบ่เคยเข้ามาจักเทื่ออันนี้ก็เป็นร้านข้างถนนข้างทางบ่ได้หรูหราอิหยังพี่น้องแต่ว่าเพิ่นนั่นแบบว่าดัดแปลงหรือว่าซ่อมแปลงร้านเพิ่นใหม่เนาะ เพิ่นก็เลยแบบย้ายโต๊ะตั้งน่ะเข้ามาในในบ้านเพิ่นพี่น้อง เข้ามาในบ้านในเฮือนเพิ่นเนาะ ก็เลยได้เข้ามานั่งกัน ห้องกันกระจกแจ้งๆใสๆแต่เป็นห้องพัดลมพี่น้องเอ้ยบ่ได้แม่นห้องแอร์ห้องหยังดอกบ่ได้หรูหราอลังการอิหยังพี่น้องเอ้ย อาหารก็ อาหารก็ตามมันข้างถนนข้างถนนนั่นแหละเนาะ แต่ว่าเขามาเพิ่นตั้งร้านอยู่ในเฮือนเพิ่น ร้านที่เฮามากินกับเจ๊ทรายเมื่อวานนี่แหละพี่น้องปกติเฮากินอยู่นอกพอ
ฮะบ่
แม่นร้านนี่แล้วสามมื้อแล้วมาร้านเพิ่นนี่ เอาโบราณ กล่องละกล่องพี่น้องเอ้ยสิเอาเมื่อพาพออยู่บ้านเนาะ เออไปย่างเลย
ที่ออกเดินทางอัดอัดสามเลย
แม่น ถือเพิ่นละทงละทง บรรยากาศพี่น้องเอ้ยผู้รวยก็รวยพี่น้องมีแต่เรือนหลังใหญ่ๆเข้ามาแถวในนี่เนาะ แถวในบ้านอันนี้เป็น อันเมืองแก่งกอกพี่น้อง เมืองอันบ้านแก่งกอกเนาะเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีดี
ฟ้าสะออนเด้เนาะฟ้าเฮือนน่ะ สะออนเฮือนเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย ทางอ่ะเขาบ้านบ่าวต่ายพี่น้อง แม่ แม่ ถั่วเบิดเนาะ
คนเล็กๆหน้า พี่น้องตอนนี้ก็ซื้อข้าวมาก็มาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นเรียบร้อย เด้ข้าวบ่ต้องยากเฮ็ดกันกับข้าวนะซื้อมาให้แล้ว ตอนนี้เพิ่นก็ซอยกันเฮ็ดเฮือนพี่น้อง ในสายบ่าวต้นกล้าอยู่ทางใดบัดนี้ เออบ่เห็นว่าต้นกล้าพี่น้องเอ้ย ข้าวผัดธรรมดามาให้เจ้านะ พากันมาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องตอนนี้นะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้าอันนี้เพิ่นมาปูนไว้พี่น้อง ยังบ่ได้เทบ่ เออกำลัง เข้าไปเบิ่งทางในพี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นเมียนมัด กะแบบว่า แบบว่าเกลี้ยงกวางพี่น้องเอ้ยสะอาดสะอ้างเนาะ อืม เพิ่นกำลังมัดสิเทคานพี่น้องเอ้ยมัดสิเทคานแล้วก็สิเทปูนรอบๆเนาะเพิ่นกำลังแบบว่าตีไม้ใส่พี่น้องตีไม้ใส่ข้างบนเนาะแล้วก็สิเทปูนเลยเนาะ ตอนนี้ก็พี่น้องแบบว่านั่นเพื่อนพี่น้องเฮือนใกล้เฮือนเคียงเนาะเพิ่นก็มาลิ้นนำก็เลยแบบสิหลายๆคนแหน่พี่น้องเอ้ย เพิ่นดีใจเฮาซื้อข้าวมาผากเนาะบ่าวต้นกาก็กินแล้วพอ ต้นกาก็บ่ได้สอ เพิ่นกำลังมัดเหล็กพี่น้องเอ้ย อันมีพี่น้องอัน เอฟ ซี ทุกท่านหลายอันหลายท่านถามเข้ามาว่าเออ น้องนัดกับบ่าวต่ายคบกันบ่ เออตอนนี้ก็คุยๆเด้อพี่น้องคุยๆอยู่เนาะ ก็คุยๆกันอยู่แล้วก็เบิ่งๆไปเรื่อยๆเลยพี่น้องแต่ก็ยังบ่ได้ตกลงว่าเออคบกันบ่แบบเฮาก็ยังแค่แบบว่ายังคุยๆเนาะ คุยไปแล้วก็เบิ่งไปพี่น้องเห็นเพิ่นก็ดุมั่นขยันเนาะเรื่องฐานะหรือว่ายากจนเฮาก็บ่ติบ่หยังบ่ว่าดอกพี่น้องเพราะว่าเฮาก็ยากจนคือกันเนาะ เฮาบ่ได้เลือกที่ว่าสิคบคนรวยพี่น้องเอ้ย เฮาไปว่าฐานะยากจนเฮาก็บ่ว่าหยังเนาะ คนซื้อข้าวผัดกับพี่แหละ <laughs> เป็นจังไดแซ่บอยู่บ่ข้าวผัดร้านเพิ่น
แซ่บบ่ร้านเพิ่น
มาต้นกล้าเพิ่นกินแบบว่าเผ็ดบ่ได้พี่น้องเฮาก็เลยเอาแบบข้าวผัด ข้าวผัดมาให้เพิ่นเนาะ
มาลากะอีเอามานั่ง
แซ่บบ่ อื
อืมร้านเราแซ่บอยู่ในอาหาร
ม
ค่ะ
โอ้โอ้ยกโป้ยกโป้ยกไม้ยกไม้ <laughs> สุดยอดเลยว่าซั่นไคือหลายคนแท้ คือหลายคนแท้มื้อนี้ <laughs> เออซอยกันพี่น้องเอ้ยหลายคนซอยกันเนาะเพิ่นเขาเห็นเพิ่นทุกข์เพิ่นยากอะไรอีต้นสงสารแล้วก็ แบบลูกหลานหมู่คู่แล้วก็เลยมาซอยกันเนาะมาซอยเพิ่น เขาเจ้าบ่ได้ไปเวียกหยังเขาเจ้าว่างเขาเจ้าเลยมาซอย
คนหนึ่งมาซอยอีกกำลัง
ในไส
บ่าวต้นกะ
ยังนั่งกิน <laughs> คนซอยยังนั่งกินอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ยังบ่ลุกเลย ยังนั่งกินอยู่พี่น้อง <laughs> อืมพี่น้องเอ้ย กินข้าวแล้วก็เข้าการเข้างานต่อหมู่เพิ่นมาซอยมื้อนี้ บางมื้อก็เฮ็ดกันสองพี่น้องสามพี่น้องเนาะกับหลาน บางมื้อก็หมู่มาซอย ก็ยังดีเนาะที่ว่ามีคนมาซอยเนาะ อืมพี่น้องเอ้ยซอยกัน
อิ่ม
อิ่มอิ่มแล้วก็ลุยเวียกต่อ <laughs> ตอนนี้เพิ่นกำลังอัน ตีปูนพี่น้องเอ้ยกำลังอัน
อิ่ม
ส่งปูนเนาะกำลังเทผู้เทก็เทพี่น้อง ปูนโอ้ใส่เอ็น ใส่เสือกเนาะโอ้เพิ่นใส่เสือกพี่น้องเอ้ยที่ว่าเพิ่นนั่นผู้อันผู้ใส่ทรงแดงๆนี่ก็เป็นเฮือนอื่นพี่น้อง เฮือนข้างเคียงแบบเพิ่นเคยมาลิ้นมากินเนาะก็เลยแบบ มาเฮ็ดซอยมาหิวซอยบ่หรือแนวใด มาเบิ่งซอยกันพี่น้องเอ้ย
ถ้าพี่เอาตุกน้ำนะออก
แม่นตกน้ำนะมันสิเกะกะเด้ตกน้ำนะ
พ้นออกไปเลยค่ะ
เทกะเทพี่น้องอยู่เทิงพุ่นเนาะอันนี้ผู้
เผื่อเทยับไปค่ะเด้เขาก็ต้องย่างเข้าไปหวังหันน่ะ
ผู้ย่อให้ก็ย่อ แม่นแม่ใหญ่น่ะก็นั่งเบิ่งลูกเพิ่นโอ้ยแงนเบิ่งลำเบิ่งเริ่มลำเบิ่งเฮือนพี่น้อง
เออเขาก็ต้องย่างจากตัวนี้ไป
เพิ่นใกล้สิได้อยู่แล้วเพิ่นดีใจแฮงพี่น้องเอ้ย พากันลำเบิ่งเนาะคอยยืนให้กันพี่น้องใส่เสือกเนาะ ใส่เสือกยืนให้ ยายก็ได้แต่ลำแต่มองเนาะยายเนาะ
ลูกเป็นสร้าง
ลำมองเบิ่งว่าเออใกล้สิได้อยู่แล้ว แม่น
ลูกเราเป็นสร้างผู้คนและยาย
มาน้องเพื่อนใกล้เพื่อนเที่ยงเพิ่นก็มาซอยเพิ่นบ่ได้ไปเที่ยง
<laughs> โอ้ก็ยังดีเนาะ
บ่ต้องยากจ้างสร้างเลย
บ่อยากจ้างสร้างเฮ็ดกันเอง โหซอยกันเนาะเพิ่นก็ได้ เบาลิงเนาะน้องเพิ่นก็เนาะ ซอยกันพี่น้องเอ้ยคนละไม้ละมือเนาะ อันผู้เทิงเสือสีฟ้านะคือพ่อของน้องบิวพี่น้อง ผู้เสือสีเขียวไหมสีฟ้าเนาะ สีฟ้า <laughs> พ่อพิษว่าถือขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย <laughs> คือพ่อของน้องบิวเนาะผู้นั้นนะ สอดกันยืนเออน้องบิวก็ซอยผู้น้องบิวอยู่ทางในผู้พี่น้องเปลี่ยนกันซอยกันเนาะซอยกันหิวกันหาบพูด นางก็มาเลย อืมซอยกันพูดยายก็จักว่าไปสั่งเพิ่นดีใจแฮงที่เห็นซอมาพี่น้อง แบกหลายกับบอดี้บัดนั้นใหญ่มากเลยมุนลูกสิบอดี้นะที่เจ็บท้องน้อยท้องยังแบบนี้เหตุได้นะแม่นอยู่ดอกตอนนี้นะเนาะยังบ่ได้เจ็บนะ พี่น้องซอยกันป้าดโทษพี่น้องเอ้ยคนละไม้ละมือพี่น้อง เห็นแล้วก็โอ้ยดีใจแทนเพิ่นเนาะที่มีหมู่คู่หมู่คู่ข้างบ้านเนาะมาเฮ็ดซอยเนาะ ซอยกันว่าต้นกล้าก็มาซอยมื้อนี้ คลิปนี้เฮาก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดได้พี่น้องเด้อผักเบิ่งผักส้มได้เด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะตอนนี้ก็เสียงเพลงลอยมาลอยมาเฮงเฮงเฮงพี่น้องเอ้ยเฮงหลายเนาะน้องนัดก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้แหละพี่น้อง
พี่น้อง
ผักเบิ่งผักส้มได้เด้อพี่น้องเด้อ
ฝากเบิ่งฝากส้มซ่องน้องน้องคำน้ำโซกเนี่ยเด้อพี่น้องฝากส้มซ่องน้องคำเนี่ยเด้อพี่น้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อเป็นกำลังใจให้ซ่องน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ